จอดเองความมุ่ง
โอ้ ไปเร็วมากเลย เอา ตรงนี้มันไม่เจ็บ คุณชัย
ครับ
ตรงนี้คือไม่เจ็บ
อะไรนะพี่
ตรงนี้มันไม่เจ็บ
โอ้ยเขาเอาไว้มันแจกพอ
บ่
เออเขาเอาไปฉาบเนี่ยใช่ไหม
ยังหมดงาน
โอ้ย
ยังหมดงาน
เขาเอาไปฉาบ
โอ้สายไฟห้อยลงมาแล้วครับ เขาเจาะซ้ำนี่ดิ
บอกครับเดี๋ยวเขามาจ่อโค้มตามโค้มครับอันนี้แค่เขา
อ๋อ
ทีมเป้าหมายไว้เขาซื้อนั่นเลย
ทิ้งเป้าหมายเขา
ครับ ทีมเป้าหมายเขาซื้อ
เป้าหมาย
ยิงไว้มันชม ปล่อยนะ หลังแค่หลักกิโล
หนึ่งสองสามสามแผ่นแล้ว
แล้วเราเคาะตัวนี้ออกให้ตรงนี้ เอาไม้เอาเล็กเจ้าไอ้นั่นที่ไล่เจ้าคอนี่ครับ
ไหน
ที่ไล่
สีลาย
เอาของ
เอาขอสองอันหน่อย
ยิงไปยิงมากก็อย่าลืมเอาหลอดไฟออกนำเด้อนั่นน่ะ
ครับ
อย่าลืม
เอาตัว ครับของโจมาเลย ตัวนั้นออก
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็มีได้หลอดไฟอ่ะนะ เกือบลืมแล้วนะ เดี๋ยว
ยิงตัวนั้นออก
ต้องเปิดให้ดู
ไอ้กระตัวไปขา
น่านว่า
ไม่เป็นไร
เปิดไฟเขาลงมาไว้นะ
เอาเข้าทำไม
เปิดไฟให้หนึ่งดวง
เปิดไฟเอาไว้ service ว่ะ อันนี้เอาไว้ service
แล้ว
เดี๋ยวตั้ง
นู้นติดปลาย
มันต้องขยับหาอย่างนี้เอง
ได้ยิงใหม่ เรายิงตัวนี้ใหม่
ไหน
ยิงตัวนี้ใหม่
ยิงล็อกเลย
ยิงตัวนี้
ได้ยัง
อ่ะยิงเลย
นี่
อันนี้นะ
แล้วก็ตัวนี้ออก
ตามที่สังเกตดูครับ พอยิงฝ้าไปปุ๊บ
ตัวนี้เอา
ลวดนี่รู้สึก
ตัวนี้เอาเข้าไปพุ่นเลยเนาะพี่เนาะ
ครับลวดนี่รู้สึกว่าจะตึงเลยนะเนี่ยเพราะมันรับน้ำหนัก ฝ้ามันดึงลงครับ
เหนียว
ลวดตรงเป๊ะเลยดูตึงเลย
ไป
ก็ตัวนี้
นะเดี๋ยวลงมาก่อนเดี๋ยวผมจะตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวผมจะตัวนี้
มอนจับตรงนี้
เดี๋ยว
ฮะโอ้ตอนนั้นเดี๋ยวเขาขยับแค่ตัวมุมมันเอาตัวนั้นมันบ่ที่เดียวดอกเพราะว่ามันบ่ได้เห็นนะครับ ขยับแค่ตัวมุมแค่เขา เพราะมันบ่ได้ผากเขาอะไรมันบ่ได้ มันบ่ตก
ทำไมเขาต้องเว้นข้างเอาไว้ก่อน
มันบ่ได้ฉากเลยครับ
อ๋อ
มันหนีกันไกล
เราต้องเอาแบบ ได้ฉากก่อน
ครับเอาแผ่นเต็มก่อนเอาแผ่นเต็มแล้วมันได้ฉากก่อนลูกพี่
แผ่นเต็ม อ๋อ
เอาดึงมาดึงมา
เป็นสูตรมันเป็นสูตร
ดึง
อ๋อ นี่
มันติดไอ้ตรงนี้
นี่
แกะออก
ไหน ไม่ไปเลยนี่
เดี๋ยว
เออ
มา
เอา
เดี๋ยวผมเอาหลอดไฟลงก่อน เดี๋ยวทูยิงเลยเดี๋ยวผมเอาหลอดไฟก่อน ผม หาเก้าอี้ก่อนเอาไว้
จะเล่นไฟ
แต่ว่าผมต่อมาเปลี่ยนแค่นั้นเลย ผมย่านดีๆก็ย่านไฟนี่แหละ
แต่ถอดออกก็ได้
พอได้ แล้วตรงนี้
ปิดไฟก่อนปะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้มาสู้เลยโอ้ ยิงบีก่อนเดี๋ยวผมเดินมา
เดี๋ยวจะผสมยา ฉีดปลวกครับ
ฮิปโปประตู
เทน้ำลงจักหน่อยก่อน
อันนี้มันมีบอกซีซีไหม
100 มิลลิลิตรปริมาณสุทธิ
จับไว้
เขาใช้ฝามันนี่ตัว
จับไว้
ตวง
มีอยู่
15 ซีซี
ใช้ฝาหนึ่งพอดี
ใส่เต็ม ใส่เต็มฝา จับแล้วจับ
โอ้คนตัวนี้
คนแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละ
ถังนี่มัน20 ลิตรนี่ ใช่ไหม
นี่นะ บ่ต้องใส่ฮอต 20เด้อพอแล้ว
ยั งบ่ทันได้
พอแล้วเราพอแล้วฝาเดียวนั่นแหละ
ไว้ใส่อีกแล้ว ใส่อีกใส่มันเยอะๆพอ
พอ ใส่หลายเด้
ใส่หลายแล้วมันมีปวกให้มันตาย
ทางนี้มันกี่ลิตรเนี่ย
ถังนี่ว่ามันฉีดได้เต็มพื้นบ่
18 ลิตร ได้18ลิตรเองทางนี้ นี่
8 ลิตรเท่านั้นแหละ
นี่ 8ใส่กล้องเอาไว้เรา โอ้เหม็นดิ
จักบาท
120 บาท
สำคัญกับยาฆ่าแมลงตัวนี้ สำคัญกับยาฆ่านอนตัวนี้
ก็ยาฆ่านอนนั่นแหละนี่ ไม่ได้เอา พอเอา ปิด
ป้องกันอะไรเพี้ยไฟไหม้ในกลัวหนา
เรายกไปเลย
คนก่อน
เมียนเนาะ นี่ไม้เอาไม้มาค้นเรา
เหม็นแหละเนาะ ตัวนี้มันจะออกเลยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย เวลาเศร้าขีดก็ปิดไว้ เดี๋ยวยืดหัวกล่องยังน้อยกัน
อ๋อยืดได้
กำมันเตี่ยนั่นเลย เนอะ
ลองเบิ้งพ่อลองเบิ้ง
ห้องกระตาก
มันปรับหัวได้ป่ะนะ
ปรับ นี่ปิดแล้ว ยกตัวนี้
โอ้เหม็นดีว่ะ
ตัวนี้น้ำ
บริษัทกำจัดปลวกมาแล้ว
อะไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำลายฟูมปาก
เอา เราฉีดเลยเรา ฉีดเลย ลองเบิ้งลองเบิ้ง
แรงบอก
น้ำลายฟูมปาก
ท่านผู้ชม ลองดูยาอะไร
จัดคน จัดคน
ไม้ที่ช่างว่างครับคุณ
อันนี้วัดอะไร
ปากเข้าเสาครับ
อ๋อ บากเข้าเสา
ครับ
เสาครับ
แล้วเขาไม่หรอก
จับหางเลย
ไม่ใช่ลงโมใช่ไหม
โอ้สว่างอยู่ขนาดนี้ต่ำ ฝุ่นตลบทีนี่
บ่มีฝุ่น
ฮะ
บ่มีฝุ่น
แต่ใช้คัตเตอร์กรีด
นี่
ครับ
เอาไม่ได้ใช้ลูกหมูบ่
ไม่
อ๋อ
เนี่ยเรารู้อยู่ ไอ้นี่รู้กันหมดเลย
ใช้คัตเตอร์กรีดดิ
เอาตั้ง ตั้งไว้
ไหนคัตเตอร์คัตเตอร์อยู่ไหน
เนี่ยที่เดินหา หาไม่เจอ
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ไอ อันนี้คือความหนามาตรฐานเลยใช่ไหม
ครับ
ฝ้า
เก้ามิ
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าก็คนมันก็อยู่ที่ยี่ห้อมี
อยู่ที่ยี่ห้อ
เรียบ ครับ
ถ้ายี่ห้อไม่ดีมันเป็นยังไง
หืม
ยี่ห้อถูกมันเป็นยังไง
อ๋อมัน ถามว่ายี่ห้อดีว่ายี่ห้อดีมันอยู่ที่ว่าไอ้นั่นนะพี่คือ เอากระดาษ12บอก
ลืม
คือไอ้ ความเหนียวความนั่นนะ
อ๋อความเหนียว
ผิดแล้วลุงผิดข้างแล้วนี่
หืม
ผิดข้าง
ถูกแล้วตัวนี้ 12เอาดีแล้วเตือนกันมันก็สิได้
โอ้ถูกแล้วถูกแล้ว
ระวังโตเด้ ถ้านั่นเฮาก็สิได้เงียไปเบิ่งอีกดีแล้ว เราต้องเตือนกัน เดี๋ยว ลืมจะลืมว่าลางเที่ยเผลอเลอลืมกันนี่
อืม
เอาแน่นอนบ่ได้ คน
โอ้ ตัดง่ายๆเนาะ
ต้องสายไฟเลย
สายไฟเอาอ่านผมบ่ได้เอา เอาไปพุ่น
ผิด
ไป
ตัดผิดไหม
ไม่ถูกแล้ว
เป็นบ่
ถูกแล้ว
เออเอาลองดู
สายไฟไป
แม่นบ่วะเออถูกแล้วถูกแล้ว พอดึงมาอย่างนี้รู้เลยว่าถูก
ครับ
ให้เรามาดูตรงนี้มันดูเอ๊ะมันเหมือนจะผิด เออถูกแล้ว
เจาะสายไฟ
ใช่
ลูกชาย เอามาทวงนี่
มาทวงนี้
เอาเงินมา
เออ นั่นโอ้ เจ้าไปยืมนี่เงินไปยืมเงินผู้ใดไปนี่ มาจากไหนครับนี่
โอ้ยไปเอาหินเจียอยู่ สายโทรสี่
อ๋อ
นี่จะมาเอาเครื่องออก
เอาก็ตัดใหม่นะ
เครื่องออกทำอะไร
อุ้ยเขาให้
เออ เอาแล้วเจ้า
ไปเอาดิ เดี๋ยวตู้ใด จะใส่โดนบ่นี่ อาจจะใส่อยู่ดิ ตู้ใดก็ได้ ใส่ได้เบิด เออ เอาไป 16 ไปตัด 64
ตัดผิด
มันตัดยาวเลยพี่
เฮ็ดจังไดล่ะ มันบ่เตลิดติ
ตัดใหม่เหรอ
มันบ่เตลิดติ
เออ ตัดใหม่เหรอ ไอ้นี่เขาก็เอาใส่ใหม่ ของผู้ใด
เอ๋อยู่แค่ว่า
โอ้ย ของไอ้เราก็ยังนั่นน่ะ
โอ้ ตัดผิดแล้ว
ตัดแปลงเอา เป็นเรื่องมันก็ เฮ้ย มันขางัวอยู่หม่องไหนก็ได้